สวัสดีครับผมใหม่พลวรรณทัวริงอีกตามเคยนะครับ EP นี้ผมจะพาไปกางเต็นท์กันที่จังหวัดสระบุรีนะครับและเป็นลานกางเต็นท์ที่กำลังเป็นไวรัลมากก็คือเต็มไวมากนะครับขณะผมจองล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะคือผมจองปุ๊บอีกสี่วันนี่ผมจองล่วงหน้าหนึ่งเดือนเต็มเลยนะจองอีกสี่วันปุ๊บเต็มนะครับเต็มไวมากที่นี่ และที่เต็มวัยวัยรอบเป็นอ่าเป็นที่เป็นวัยรอดนะขณะนี้แล้วก็เป็นกระแสที่แบบสายกางเต็นที่จองเต็มนะครับชอบมากนะครับและสวยมากนะก็คือณนะวนาแคมปิ้งนะครับที่จังหวัดสระบุรีแล้วอีพีนี้เราจะเดินทางกันด้วยเจ้าเนี่ยครับ GTS เช่นเคยนะครับเวฟป้า GTS เช่นเคยสองล้อสองล้อช่งนี้ต้องสองล้อนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าณนะวนา สวยแค่ไหนนะครับทำไมถึงเต็มไว้ขนาดนี้ใครๆก็ไปกันนะครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วพลวัน How did I make you bossa, Damn it. Don't gotta rush, no Never gonna rush, no My life's in a slow-mo Always in a slow-mo I still show up on time Stay a, a minute Another minute Hold on a second I love this moment Up. Let me know if you ever think that I am you too much You got me feeling love Even though know I hold us up Let me know if you ever think All right, nobody's calling me, so what's the right บังเอิญมากๆเลยครับนี่เต็นนี้ไม่ได้นัดไม่ได้ลังสิ้นนะครับเป็นไบกเกอร์เหมือนกันนะครับแถมมาจากลังสิบเหมือนกันนะเต็นนี้มาเป็น2องคนมาเป็นคู่ครับรลลนะแล้วมาการใกล้กันด้วยนะแล้วก็อยู่อยู่ลังสิษใกล้กันด้วยมาเจอที่นี่เฉยเลยโอเคมีเรื่องบังเอิญครับเกิดขึ้นได้นะครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่ ณวานาแคมปิ้งนะครับที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับนี่วันนี้อาจจะรีวิวแปลกๆหน่อยเพราะว่าวันนี้รีวิววันอ่าวันที่จะกลับแล้วเพราะว่าวันที่มาเนี่ยคนเยอะมากนะครับมีกิจ,จกรรมมีอ่าขามาจรรัดเหมือนสัมมนานะครับเกี่ยวกับการกางเต็นท์โอเคที่นี่สวยมากนะครับเดี๋ยวผมพาไปรีวิวว,ว่าลานมีแบบไหนบ้างนะครับแต่ละจุดนะครับห้องน้ําเป็นยังไงนะครับแล้วก็ บรรยากาศเป็นปยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับปะตรงนี้เป็นโซนลานหญ้านะครับกว้างมากนะครับต้นตะกูนะครับใต้ต้นตะกูจะลมทั้งวันนะครับแลวลมก็จะมาทางนี้ส,ส่วนใหญ่นะครับนะครับลานอาลานลานลานหญ้าเนี่ยเวลากลางมันมีทั้งหมดสี่โซน,นครับสวยๆเลย อันนี้ร้า,านก็จะมีโซนนี้1โซนโซนร้านย่าอหนึ่งโซน,โซน,น,น,โซนอันนี้ก็โซนใหญ่นะครับใจเลยร้านนี้โซนนี้ก็จะใกล้ห้องน้ำหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนริมน้ํานะครับก็จะเป็นจุดกลางริมน้านี่ได้เลยนะครับแล้วก็ด้านบนนะครับกลางได้ยาวมากนะครับแต่วันนี้มีกิจกรรมมีมีคนมาจัดกิจกรรมนรับก็เลยถ่ายยากนิดนึงนะครับต้องขออภัยด้วยน้ําใสครับที่นี่ริมน้ําน้ําใสใสใสมากนะครับน้ําใสจริงๆใสมากๆนะครับ ถ้าใครไม่อยากกลางริมน้ําก็มาแนวโซนริมน้ํานะครับ,รบให้เลือกอีกหนึ่งโซนนะครับอันนี้จะเป็นห้องน้ํานะครับฝั่งซ้ายเป็นของผู้ชายคนระับฝั่งขวาเป็นของผู้หญิงครับแยกโซนชายหญิงนะครับห้องน้ําเยอะมากเดี๋ยวพาไปดูฝั่งชายนะครับไปอันนี้ก็ห้องน้ําฝั่งชายนะครับแยกฝั่งสุขขากับฝั่งอาบนะครับอย่างละหกห้องนะครับ น้ำสะอาดมีรองท้าให้เปลี่ยนนะครับตกตั้งแต่หกโมงครึ่งจนตอนนี้สามทุ่มแล้วยังไม่หยุดเลยละจะมันมากฝนตกแบบนี้ทั้งลมทั้งฝนนะครับตอนนี้เหลือแต่ฝนและลมไม่ค่อยมีแล้ว ห้องน้ำไฟสว่างนะครับที่นี่ชัดเจน tomorrow. โอเคครับเราจะมาจบทริปนี้กันแลวครับที่นวนาแคมปิ้งนะครับจังหวัดสระบุรีเนี่ยครับนวนาแคมปิ้งตั้งอยู่ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนี่นะครับอยู่ติดกับเนี่ยเขาใหญ่นะครับที่นี่นะครับบริการ200บาทนะครับไม่แพงเลย200บาท200บาทได้อะไรบ้างเป็นพื้นมีลานกว้างนะครับกางเต็นท์นี่กว้างมากนะครับมี2โซนไม่ว่าจะเป็นโซนลานหญ้ากับโซนริมน้ำนะครับ ที่น้ำใสนะครับแล้วก็ตอนนี้200บาทก็มีน้ําแข็งบริการฟรีนะครับตอนนี้นะครับสามารถตักฐานได้ฟรีไม่ต้องซื้อเข้ามานะครับตอนนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงไงก็ลองติดตา,ตามทางหน้าเพจของร้านได้เลยนะครับโอเคที่นี่ห้องน้ําสะอาดมากแยกชายหญิงและแยกอาบและสุขาด้วยนะครับที่นี่ ตอบโจทย์ถ้าเกิดใครอยากมาพักผ่อนจริงๆอากาศดีๆที่นี่ตอบโจทย์เลยเพราะว่าอากาศดีจริงๆชออมอากาศดีนะครับเย็นสบายนะเมื่อคืนฝนตกหนักหน่วงอยู่ที่นี่ฝนไม่ตกเลยนะไม่ตกมาไม่ไแน่ใจแต่ก่อนทีผมม่ผมมาผมก็ถามก่อนล่วงหน้ามาสองวันที่กรุงเทพฝนตกครับแต่นี่ไม่ตกมาตกคืนนี้ครับ <c oughs> ตรงแต่ประมาณหกโมงกว่าๆจนถึงเกือบห้าทุ่มนะครับหนักหน่วงอยู่ แต่ด้วยความที่ได้ต้นไม้ด้วยนะครับก็เลยลมไม่ค่อยแรงก็กําลังดีนะครับที่นี่เงียบจริงๆเงียบสงบนะครับเพลงนกตันช้านี่ดังดีนะครับน้ําเล่นใสน้ําที่นี่แต่น้ําที่นี่ใสนะใสมากใสนะครับใสใสเลยนะครับเจ้าหน้าที่มีดูแล เดินดูตลอดนะอย่างน้องเต็นข้าง,างที่มาที่ทมากลา,างข้างผมเนี่ยคือน,น้องเขาใช้เต็นธรรมดานะครับม่ผมก็มองแล้วว่าผมกับลานเนี่ยล้ลานก็มาดูเรื่อยๆเพราะว่าดูแล้วว่าได้จากกนฝผลได้ไม่ดีนะครับเพราะเต็นเล็กนะครับลานก็ใส่ใจนะเดินมาถามน้องเขาว่าอยู่ต่อไหมอะไรไหมถ้าไม่งั้นจะให้ไปอยู่อ่ตาตด้อ่าอะไรนะได้ได้ได้ถึงบ้านนะครับเพราะว่าบ้านเขากำลังสร้างอยู่เป็นบ้านไม้ยกสูงนะครับ ไปหลบฝนที่นู่นหรือไม่ก็ไปนอนในห้องพักเขามีห้องพักให้นะครับโดยการนี้นะครับมาถามนั่งคืนเลยแต่ผมก็แบ่งปันโดยการเอาทาไปคุมเต็นท์ให้น้องเขาแล้วก็ปักสมอให้เขาตกตั้งแต่หกโมงจนถึงสี่ทุ่มกว่าก็ไม่เปียกนะครับน้ําไม่เข้าเต็นท์มาอะไรน้องก็แฮปปี้ดีนะครับก็ได้เพื่อนใหม่ได้มิตรภาพดีดีนะครับทริปนี้ผมได้เจอเอฟซีสองคนก็โอเคนะเขาบอกเขาเห็นผมใน กลุ่มใน YouTube ในกลุ่มจุดกางเต็นท์ผมก็ดีใจนะครับมีเริ่มมีคนรู้จักนะครับทักทายกันได้นะครับมาทักทายได้เลยผมเป็นลี่นะครับผมว่ากางเต็นท์ยัได้มิตรภาพดีนะได้เพื่อนได้อะไรเพิ่มเยอะแยะมากมายเลยใครไม่เคยลองกางลองมากางครับแล้วคุณจะชอบแล้วคุณจะหลงสเสน่ห์กับการมีมิตรภาพที่ดีนะครับโอเคงั้นที่นี่ก็หลังสีทุ่งก็ใช้เสียงเหมือนเช่นเคยนะครับก็นั่ง ก็สี่ทุ่มก็ปิดเพลงนะครับนั่งคุยเบาๆบาได้นะครับที่นี่โดยรวมดีนะครับห้องน้ําก็สะอาดดีอย่างที่ผมบอกนะครับห้องน้ําเยอะเขาสร้างมาใหม่ด้วยนะครับลาน,เป,นเป็นลานกลางเต็นท์ที่เปิดใหม่ได้ประมาณ4เดือนกว่ากว่านะครับมันจะเปิดปีนี้นะครับสองห้าหกห้านะครับมีคนมาดูมาถามถ่ายตลอดแต่เมื่อคืนจอดรถไม่ได้ดูขาตั้งเลยผมจอดขาตั้งข้างไว้ไม่ได้ยกขาตั้งคู่ ฝนตกหนักดินดินมันก็น,นิ่มมายุบเดียบร้อยรถล้ลมโอ้โหเป็นรอยแต่ประคนงมลูกชายเวบป,ป้ามาซะตั้งนานนะครับดีครับคลิปนี้ได้ทั้งเพื่อนนะครับได้เจฟตีได้มิตรภาพนะครับได้ายากาศที่สง,งบได้ประสบการณ์ใหม่ๆนะครับใครที่ยังไม่เคยลองกางเต็นท์กำลังมองหาจังหวะก็ลองดูนะครับแล้วคุณจะชอบแล้วคุณจะลงไหลในการกางเต็นท์ที่นี่เขาบอกว่า การเต้นห้าครั้งแล,แล้วเขาจะแจกเสื้อหนึ่งตัวเสื้อของร้านตอนนี้กําลังทําอยู่นะครับกลางห้าครั้งแจกเสื้อหนึ่งตัวมากางครบสิบครั้งฟรีกลางหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้กลางสิบฟรีหนึ่งแงเหมือนโปรโมชั่นดีนะเหมือนเหมือนอะ,อะไรกาแฟสิบแถมหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ที่เนี้ยดีครับสิบแถมหนึ่งไม่มีใครทํานะกลางสิบครั้งฟรีหนึ่งครั้งกลางห้าครั้งแถมฟรีเสื้อหนึ่งตัวอ่าโอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับก็คือมันบางคนมากลางสี่ห้าครั้งก็มีนะที่ผมคุยคุยนะมาแล้วสามครั้งบ้างหาครั้งบ้างใช่ได้เพราะว่าด้วยความที่หญ้าที่ขอปูเนะี่ยมันเป็นพื้นดินหญ้าเออเป็นพื้นหญ้าที่นุ่มโซนริมน้ําก็น้ําไหลนะครับน้ําใยสเย็นเลือกบวกอากาศของอ่าชุกอมเนี่ยตำบลฉุเอมอากาศมันดีนะครับก็เลยบางคนก็ซ้ํา,าบ่อยนะครับลองมาดูที่นี่นะครับ รับโจทย์สายกลางเต็นท์ที่รักสงบนะครับอากาศเย็ยนสบายทิ้งตัวนอนตื่นสายสายสบายสบายเลยที่นี่เช็คอิน11โมงเช็คเอาท์ตอนไหนก็ได้นะครับจะตอ่อยู่เย็นเย็นก็เช็คเอาท์ได้ที่นี่ไม่จำกัดเวลาตอนเช็คเอาท์แค่มาเช็คอิน11โมงเท่านั้นเองนะครับมาก่อนเวลาได้เลทนิดหน่อยได้นะครับโอเคมีอะไรก็ติชมได้แล้วคอมเมนต์ได้เลยผม อ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะครับอยากให้แนะนําไปรีวิวที่ไหนทําอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยหรือถ้าไม่รู้จะคอมเมนต์อะไรคอมเมนต์ comment. ส่งหัวใจก็ได้นะครับผมจะตอบผมจะตกอ,อ่านะส่งหัวใจกลับนะครับแลกหัวใจกันนะ ح ح> ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ได้นะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ พันละวัน